รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี Startup Thailand
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะกับดิฉันค่ะจอยนุชพัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะมาที่ชลบุรีโอ้โห เรามารับอากาศดีๆกันนะคะ ถึงจะร้อนนะคะ แต่ที่ชลบุรีเนี่ยก็มีหลากหลายค่ะ มีทั้งทะเลนะคะ แล้วก็ยังมีผู้ประกอบการทำธุรกิจหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าอาชีพที่จอยพาคุณผู้ชมมารู้จักกันนะคะ อยู่ข้างหลังจอยนี้ค่ะ เขาเป็นเจ้าของ center อ่าแล้วก็เป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ การตลาดด้วยหลากหลายอย่างค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำในเรื่องของธุรกิจออนไลน์มาก่อน เขาเป็นช่างมาก่อนด้วยค่ะ เขาเป็นคนตัดเย็บเสื้อผ้า เป็นดีไซเนอร์มาก่อน แล้วทำไมเขาถึงเปลี่ยนใจมาทำธุรกิจออนไลน์ล่ะคะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าข้างในไปพบเขากันเลยดีกว่าค่ะ อยู่ข้างในนี้ค่ะ ไปค่ะ
ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี Startup Thailand
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
อร่อยพร้อมทาน ซี พี เรดี้มิล หมูดำคุโรบุตะ
คุณผู้ชมคะหลากหลายอาชีพนะคะก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นค่ะซึ่งตอนนี้นะคะจอยก็มานั่งอยู่กับพี่รินแล้วก็พี่หยกนะคะซึ่งเขามีความมุ่งมั่นที่จะทำธุรกิจนี้นะคะให้ก้าวเดินต่อไปแล้วก็ทำได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากให้พี่รินกับพี่หยกนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ชื่อภาสกรทวีกรกอบกุลครับ ชื่อเล่นชื่อลินครับ
ค่ะ
ทำการตลาดออนไลน์ครับ
ค่ะ ชื่อณฐาภัทรกรวรกิจค่ะ ชื่อเล่นชื่อหยกค่ะ ทำการตลาดออนไลน์ค่ะ
อาชีพเป็นอาชีพการตลาดออนไลน์
ใช่ครับ
อันนี้คือเราเข้าใจถูกก็คือเหมือนเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ทางคอมพิวเตอร์ผู้ชมอาจจะคิดว่าเอ้ยตลาดออนไลน์ทำยังไงอ่ะแปลว่าเราจะต้องเก่งคอมพิวเตอร์หรือเปล่าเราถึงจะทำตลาดออนไลน์ได้
ไม่จำเป็นครับไม่ใช่ ไม่ไม่ครับ
ค่ะแล้วมันมันคืออะไรอยากให้พี่ลินขยายความให้หน่อย
ได้มีโอกาสเข้ามาทำเบื้องตอนแรกเลยก็ไม่ได้เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์อะไรนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็เข้ามาศึกษา
ค่ะ
แล้วก็ทำพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีประสบการณ์นะครับแล้วก็เลยรู้ว่าเนี่ยมันเป็นช่องทางหนึ่งที่ที่สามารถทำให้คนมีรายได้ได้จริง
อืม ค่ะก็เลยทำร่วมกัน
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะเจอการทำตลาดออนไลน์พี่รินทำอะไรมาก่อนเรียนมาจากที่ไหนคะ
ครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เรียนมาทางการตลาดออนไลน์ไม่ได้เรียนมาทางคอมพิวเตอร์ด้วยครับ
อืม ค่ะ
จบช่างมาครับ
จบช่าง
ใช่ครับ
เออแล้วแล้วทำไมไม่ไปเป็นช่างอ่ะ
มันมีจุดพลิกผันครับ
ค่ะยังไงอะคะ
ก็คือเรียกว่าเป็นวิกฤตแล้วกันแต่ว่าพอเราทำไปก็กลายเป็นโอกาสสำหรับชีวิต
ค่ะ อ๋อก็คือพลิกวิกฤตมาเป็นโอกาส
นะครับ ใช่ครับถูกครับ
ค่ะตอนนั้นไปทำอะไรมาก่อนพอจบจากช่างมาก็ไปเป็นช่างไหมคะ
อ่ามีมีแวะนิดนึงมีช่วงที่ไปไปบวชเรียนอยู่ห้าพรรษา
อ๋อค่ะ
ใช่ครับแล้วก็พอสึกออกมาก็ได้มาทำงานโรงงานอยู่พักหนึ่งแล้วทีนี้เราก็เริ่มมีความรู้สึกแบบว่ารายได้ที่เราได้ต่อวันเนี่ย
ค่ะ มันไม่เพียงพอ
มันไม่พอมันไม่พอจริงๆนะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เราเนี่ยก็มองว่ามองหาอะไรทำเพิ่ม
อืม
นะครับก็เลยเข้ามาในธุรกิจนี้
แล้วทางด้านพี่หยกล่ะคะ
ค่ะ ก็เอ่อเรียนจบปริญญาตรีมานะคะ จากเอ่อมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะ ก็เรียนจบมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วไม่ชอบทำงานประจำ อยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อยากมีรายได้ที่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว
อ๋อตอนนั้นทำธุรกิจส่วนตัวอะไรคะ
ค่ะ ออกแบบเสื้อผ้าขายส่ง
ออกแบบเสื้อผ้าขายส่งแล้วไม่ดีเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ แล้วก็ แล้วก็เปิดกิจการรายได้ดีค่ะ แต่ว่ามันไม่มีอิสระเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ คือปิดหน้าร้านก็ไม่ได้เงิน
อ๋อ อ๋อคือหมายความว่าออกแบบเสื้อผ้าขายส่งแล้วก็เปิดหน้าร้านเองด้วยแปลว่าถ้าสมมติว่าเราปิดร้านลูกค้าก็จะไม่มา
หน้าร้านด้วยใช่ค่ะ ใช่
เงินวันนั้นก็อดไป
จะไม่มีรายได้
ใช่ไม่มีรายได้ ซึ่งซึ่งซึ่งเป็น
อ๋อ
เอ่ออาชีพที่ดีไหมมันก็ดีค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวเราชอบชอบอิสระซะมากกว่า
คือนิสัยไม่ได้ตรงกับอาชีพที่เราทำ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นทำเพราะว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ได้ที่ได้เงินอืม
อะไรก็ได้ ที่ได้เงินเยอะๆประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาทำเป็นธุรกิจออนไลน์เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะการตลาดออนไลน์ตอนนี้มันมันมันเป็นแบบใหม่ค่ะซึ่งหมายความว่ามันมีแบบทั้ง
ค่ะ
Facebook ด้วย
อา
นะคะ Instagram ด้วยพวกเนี้ยค่ะเลยเลยคิดว่ามันง่ายสามารถที่จะ
เล่นอยู่แล้ว
เล่นอยู่ที่บ้านก็ได้โดยที่แบบไม่ต้องเฝ้าร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อก็เลย
เล่นที่ไหนก็ได้ไปเที่ยวก็เล่นได้
ก็เลยปิดร้านเลยเหรอคะ
ก็เลยเข้ามาทำกับพี่ลินนะคะแล้วก็ปิดกิจการส่วนตัวไปแล้วมาทำตรงนี้เต็มตัว
อ๋อค่ะ
จ้ะ
เหมือนว่าเราค้นหาตัวเองแล้ว
ใช่
แล้วมีความรู้สึกว่าเรามาเจอตรงนี้แหละ ค่ะ
จริง ๆ แล้วคนที่เปิดโอกาสทางธุรกิจให้ก็คือท่านประธานบริษัทครับ
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ เป็นพี่มดกับพี่เม่น
ค่ะ
ค่ะ แล้วไปเจอกันได้ยังไงถึงแบบอยู่ๆ
ครับผม ก็ออนไลน์นี่แหละครับ ก็เป็นเป็นคนไม่รู้จักกันมาก่อน
ตัวเชื่อม ใช่
อืม ก็แปลว่าจริงๆ เราทำอาชีพของเราอยู่ก่อนแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกอยากหาอะไรเพิ่มเติมก็เลยเข้าไปเหมือนท่องอยู่ในออนไลน์
ถูกต้องครับ
ว่า
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มีอาชีพอะไรที่มันเพิ่มเติมสร้างรายได้ให้กับเรา
ครับ ใช่ครับก็ศึกษาหาบริษัทที่เราคิดว่าดีที่สุด
ก็เลยไปเจอ
ใช่ครับ
ค่ะ ตอนแรกเคยแบบรู้สึกไหมว่าแบบ เออ เราจะไปฝากชีวิตไว้กับเขาอะ ทั้งๆที่เราทำธุรกิจอยู่แล้วอะ
อืม
ซึ่งมันอยู่ในมือของเราอะ
ใช่
แล้วอยู่ๆเราต้องไปอยู่ในมือของเขา เรารู้สึกแบบ เฮ้ย เสียวแบบ โอ๊ย ไม่ไหว กลัว
อืม
เสี่ยงนะ
ไม่นะ
ไม่ค่ะ
เพราะว่ามีผลลัพธ์ตั้งแต่ตั้งแต่แรก ๆ เลย
คือเรามั่นใจมากว่ามันจะทำแล้วดีอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
ไม่จะเรียกว่ามั่นใจก็ไม่ได้ครับ แต่เพียงแต่ว่าพอเราคิดแล้วเราก็ทำ พอทำแล้วมันออกมาดีเลย
อืม
คือมันมีผลลัพธ์เลย เราไม่ต้องมานั่งลองว่าว่ามันดีหรือไม่ดี
ทำร่วมกันตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าคะ
จริง ๆ แล้วผมทำก่อน แล้วก็มาชักชวนเขา
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่
โอ้โห ถือว่าเป็นธุรกิจที่แบบ พอคุณผู้ชมฟังแล้ว โอ้ย เป็นแสนทุกคนคงแบบตอนนี้ฟังอยู่
ครับ
เอารวมจอยด้วย จอยก็คงแบบหูผึ่งตาลุกวาว
ครับ
ได้เป็นแสนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ในเดือนแรกเลยเหรอคะ
ในเดือนที่สามครับ
ในเดือนที่สามแปลว่าในช่วงเดือนแรก
ครับผม
เราต้องพยายามขยัน หรืออดทน หรือว่าต้องยังไงบ้างอะคะ
ก็ต้องศึกษามากกว่าครับ
ใช่
อืม ต้องศึกษา
จะยากช่วงแรกช่วงที่ยังไม่เป็นอะไรเลยมากกว่า
อืม ค่ะ
ครับ
เราลาออกจากงานเลยเปล่าคะ
ก็ออกออกตั้งแต่แรกเลยครับ
ออกตั้งแต่แรกเลย ก็คือเอาล่ะ ไปเสี่ยงดู
เพราะว่ารายได้คือมันก็ตกวันหนึ่งไม่ถึงสามร้อยครับ ในงานโรงงาน
อ๋อ เหรอคะ
ครับ ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็เดือนหนึ่งที่เขาได้กันก็ประมาณแค่แปดเก้าพันครับ ถ้าไม่รวมโอที
อืม
อ่า
อ๋อ ค่ะ ก็เลยตัดสินใจลาออก พอลาออกก็เลยไปหาตามธุรกิจต่างๆ ในทาง Facebook ที่เราเล่นอยู่แล้วเนี่ยแหละ
ใช่
พอเสร็จแล้วก็มาจบที่ตรงนี้ แล้วก็ลาออกจากงาน เพื่อมาทำตรงนี้อย่างเต็มตัว
ใช่ครับ
แรกๆเลยทำอะไรบ้าง ต้องไปนั่งเฝ้า Facebook ต้องไปนั่งอยู่กับ Instagram ทั้งวันทั้งคืนหรือเปล่า
คือคือถ้าเป็นช่วงแรกเลยเนี่ยจะค่อนข้างตอนตอนก่อนผมจะ จะประสบความสำเร็จเนี่ยครับก็จะค่อนข้างทำยากนิดหนึ่ง
อืม
ก็จะไม่ค่อยออนไลน์เท่าไรตอนนั้น
ค่ะ
ก็จะเรียกว่าเป็นออฟไลน์มากกว่าเป็นใช้ความขยันเข้าว่า
ค่ะ
ตอนช่วงที่ได้แสนตอนแรกนะครับ
อ๋อ ค่ะ ยังไงอะคะ เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
ก็ก็ก็อาจจะคล้ายธุรกิจทั่วไปคือแบบต้องต้องต้องพยายามจะ present ว่ามันดียังไงนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม แปลว่าเขามีของให้
ครับ
ก็คือทางบริษัทนี่มีของให้ และให้เอาเราเนี่ยเอาของนั้นไปทำการตลาดต่อ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูก
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็เลือกการทำตลาดออนไลน์
อาเรามาเลือกการทำตะตลาดออนไลน์ในในช่วงสองปีหลังนี้
ในช่วงสองปีหลัง แปลว่าช่วงก่อนหน้านั้น
ใช่ครับ ก็ก็ก็ยังไม่ได้ใช้วิธีนี้
ยังไม่ได้ใช้วิธีนี้อ่ะงั้นตอนแรกๆเนี่ยใช้วิธีไหนล่ะ
ถูกต้องครับ ก็อาศัยว่าอ่าใช้ความขยันใช้เวลาว่างนู่นนี่นั่นคือคือใช้คำว่าลองผิดมามากกว่าลองถูกครับช่วงแรกแต่ถามว่าได้รายได้ไหมได้
ลองผิดอืม อืม
คือเหมือนเหมือนความเข้าใจคนทั่วประเทศตอนเนี้ยก็คือจะมองว่ามันมันเป็นแบบช่วงแรกที่ผมทำเพราะว่ามันไม่มีระบบในการทำงาน
อื ม
ใช่ค่ะ
อืม ซึ่งตอนนี้มันเปลี่ยนวิธีใหม่แล้ว
ถูกต้องครับ
มันจะง่ายขึ้นหรือว่ายากขึ้นคะ
มันง่ายขึ้นแบบว่าทวีคูณนะครับ
จริงเหรอคะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ พอพี่ลินพูดอย่างนี้ คุณผู้ชมที่ฟังอยู่ทางบ้าน ที่ชอบเล่น Facebook ชอบเล่น Instagram Twitter ได้ไหมคะ ได้
ได้ครับ
ได้ได้
ทุกอย่างได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะ
ได้ครับ
ได้หมดเลยที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ ทำได้ค่ะคุณผู้ชม น่าสนใจมาก แล้วมันต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวพี่ลินในช่วงหน้าจะมาอธิบายให้ฟังว่าต้องทำยังไง ช่วงหน้าพบกันค่ะ
อร่อยพร้อมทาน ซี พี เรดี้มิล หมูดำคุโรบุตะ
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี Startup Thailand
คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ฟังในช่วงที่แล้วค่ะ จอยคุยกับพี่รินแล้วก็พี่หยกค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจการตลาดออนไลน์ เขาบอกว่าตอนนี้ทำได้ง่ายได้มากยิ่งขึ้น และถ้าเกิดทำอย่างตั้งใจจริง เดือนหนึ่งเนี่ยสามารถถึง หนึ่งแสน บาท
ครับเกินครับ
เกินด้วยเหรอคะ
ครับ
อยากลาออกจากการเป็นพิธีกรทันที มันทำยังไง เพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยคงจะตั้งตาจับตามองอย่างแบบใจจดใจจ่อ
ครับ ก็คือหลักการของมันเนี่ยมันก็จะจริงๆมันเป็นเรื่องการตลาดเป็นเรื่องของค่าการตลาดเป็นเรื่องของผลประโยชน์ในแผนธุรกิจนู่นนี่นั่นมากมายแต่เพียงแต่ว่าเราก็คงอธิบายแบบแบบนั้นไม่ได้เนาะแต่เราเอาอธิบายวิธีการคร่าวๆได้บ้าง
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
เช่นอย่างเช่นตอนเนี้ยก็คือเราก็มีทีมงานที่ที่ center ชลบุรีเนี่ย standby อยู่เยอะแยะเลย
ค่ะ
สามสิบสี่สิบคนอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะเป็นทั้งเอ่อคนที่ออกจากงานมาแล้ว
อืม
ออกจากงานมาแล้วหมายความว่าเขามีรายได้ในธุรกิจเนี้ยพอพอเลี้ยงชีพได้แล้วรายได้แซงงานประจำแล้ว
ค่ะ
เขาก็จะมาทำเต็มตัวเหมือนเหมือนทำเป็นงานประจำไป
อืม
บางคนก็ทำเป็นเสริมนะฮะ
อืม
เป็นเสริมเขาก็จะได้แบบว่าเดือนหนึ่งสี่พันห้าพันหกพันแบบเนี้ยครับ
อืม
อ่าส่วนวิธีการเราเราก็คือเราให้โอกาสสำหรับคนที่ไม่ได้รับโอกาสเหมือนผมสมัยก่อนแบบเนี้ย
อืม ก็คือหมายความว่า ใครที่คิดว่าไม่ได้รับโอกาสจากที่อื่นๆมาที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะได้รับโอกาส
ใช่ครับเพราะรูปแบบการทำงานของเราเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ
ค่ะ
มันสามารถที่จะแบบว่าไม่ต้องลงทุนก็ได้
อย่างที่พี่ลินบอกว่าตอนแรกเริ่มเริ่มเนี่ยพี่ลินไม่มีเงินที่จะลงทุน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช้ใจทำด้วยการอดทนเอาจนแรกๆนี่มันค่อนข้างลำบากตากตำก็เลยมีความรู้สึกว่าคิดวิธีใหม่
อา ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ขึ้นมาในสองปีหลังนี้
ใช่ครับ
เพื่อที่จะทำการตลาดออนไลน์ให้มันง่ายขึ้น
ครับส่วนตัวเองผมขยายอยู่ทั่วภาคตะวันออกแบบเนี้ยก็จะมี center ชลบุรีสมุทรปราการพัทยาระยองบ่อวินอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม หมายความว่าถ้าคนที่สนใจฟังอยู่ตอนนี้
ครับ
สิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องเข้ามาหาเรา
อา
ต้องมาพูดคุยกัน ถึงจะเข้าใจในหลักการว่าควรจะทำหนึ่งสองสามสี่เราจะมีพี่เลี้ยงในการอธิบาย
ครับ ครับ
เราจะมีคนคุยให้อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถ้าเป็นสมัยก่อน
ต้องเป็นอย่างนั้น
จะต้องเป็นแบบนั้นครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นสมัยนี้
ถ้าเป็นสมัยนี้
เราจะทำการสอนงานรวมกันทีละร้อยสองร้อยคนเลย
อ๋อ
สอนงานเลย
สอนงานเลยทีละร้อยคนแต่ต้องเข้ามาหาเราไหม
ใช่ครับ ใช่
ต้องเข้ามาที่ center
เข้าก็ก็เข้าครับแต่มันจะไม่ใช่รูปแบบเดิมที่แบบว่า
ต้องเข้าตลอด
เออไปคุยทีละคนทีละคนทีละคนแบบเนี้ยครับ
อ๋อ หมายความว่าถ้าคุณสนใจคุณนัดมาพร้อมๆกัน
ใช่ครับ
จะมีวันกำหนด อย่างเช่น
ใช่ครับ
อ่า อาจจะเป็นศุกร์หน้าแต่
อ่าครับ
อ่า เข้ามานะ ก็จะมาฟังกันทีเดียวเลย
ใช่ครับ
สองร้อยคนแล้วไม่ต้องเข้าอีกเลยก็ได้
ใช่ครับแล้ว ถูกต้องครับ
ครั้งเดียว
ใช่ครับ
คือคุณเสียเวลาครั้งเดียว
ใช่ครับ
ศุกร์หน้าเราว่างไหมคะ อ๋อ
<laughs> ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์วันที่เขาหยุดหยุดงานกัน
อ๋อสมมติจะเป็นเสาร์อาทิตย์ เพื่อจะได้เหมือนว่ามาสร้างรายได้เสริม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นก็สามารถทำที่บ้านได้เพราะที่บ้านก็เล่น
อืม
Facebook ได้
น่าสนใจมาก
ครับ
ค่ะ แต่ว่าในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้คือมันต้องอดทนเหรอคะ หรือว่าเราต้องศึกษาจริงๆ เราต้องทำอย่างตั้งใจจริง คือถ้า
ก็ในธุรกิจนี้เขาจะมีคำคำหนึ่งที่แบบว่าให้ทำความเข้าใจว่าธุรกิจเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีนะ
อืม
คนที่ล้มเหลวอะมันมีแต่คนล้มเลิก
อืม คือไม่มีคนล้มเหลว
ไม่มีทางที่จะล้มเหลว
แต่ว่าคุณจะล้มเลิกไปก่อน
เลิกไปก่อน เพราะฉะนั้นผมพยายามทำระบบให้คนได้เงินเร็วที่สุด
อ๋อ อืมอืม
เพื่อที่เขาจะได้เห็นว่าเออหนึ่งมันมันคือคนทัศนคติคนไม่เหมือนกันร้อยพ่อพันแม่
มันได้ผลจริง อืม
คือบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ฟังเราร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
บางคนก็หาว่าหลอกนู่นนี่นั่นมันเป็นไปได้หมด
อืม
เพราะฉะนั้นต่อต่อให้เราทำดีที่สุดยังไงเราเราก็อาจจะโดนโดนอยู่ดี
อืม
แต่เราอะต้องการทำให้เขาเห็นว่าเออมันได้ตังค์จริง สามารถเลี้ยงชีวิตได้
อืม
เลี้ยงพ่อแม่ได้
อืม
อะไรแบบนี้มากกว่า
ค่ะพี่ลินพี่หยกคะการทำธุรกิจตรงนี้มันมีอุปสรรคและปัญหาไหมคะที่เรามาเจอนั่นก็คืออุปสรรคและปัญหาคือเรา
นี่แหละครับ นั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ
ร้อยพ่อแม่เราไม่สามารถบอก
เรื่องเดียวเลยครับ
บอกได้ว่าเฮ้ยมันทำแล้วดีจริงๆนะ
ใช่ครับ
คุณอดทนอีกนิด
เรื่องเดียวเลยคือวันนี้ดี
อืม
กลับไปบ้าน อาจจะไม่ดีแล้วก็ได้
อืม
ครับ
ค่ะจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนี้หรือธุรกิจอื่นๆค่ะทุกอย่างมันอยู่ที่ใจถ้าใจบอกว่ามันทำได้มันจะทำได้
ครับ
ถ้าใจบอกว่าเฮ้ยเริ่มไขว้เขวว่ามันไม่ได้มันรู้สึกห่อเหี่ยวมันก็ไม่ได้ค่ะทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราจริงๆค่ะอยากให้บอกถึงคติประจำใจของทั้งคู่หน่อยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็จริงๆเราก็เป็นคติที่ใช้อยู่ตลอดเนาะ
ใช่ค่ะ
คือเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตร
อืมของพี่หยกก็เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
ค่ะก็คือคุณผู้ชมคะถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราเนี่ยสู้อดทนเหนื่อยขนาดไหนรับรองว่ามันจะทำได้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะอยากให้พี่รินแล้วก็พี่หยกค่ะฝากเกี่ยวกับเรื่องราวของธุรกิจนี้คือธุรกิจการตลาดออนไลน์ให้กับคุณผู้ชมหน่อยเผื่อคุณผู้ชมสนใจค่ะ
ครับ ก็ตัวผมเองนะครับ ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของ center นะครับ หลายๆ center ในทั่วภาคตะวันออกนะครับทำระบบมาเนี่ยก็จากความล้มเหลวของตัวเองนะครับ ก็คือหมายความว่ามีประสบการณ์ สี่ห้า ปีในการที่แบบว่าได้รายได้หลายล้านจากธุรกิจนี้นะครับ แต่ว่ามันมันมันออกไปทางเหนื่อยมากๆนะครับ จนในที่สุด สอง ปีสุดท้ายเนี่ยเราก็ใช้ระบบในการทำงาน แล้วก็เราการันตีว่าเราสามารถทำให้ทุกคนที่เอ่อไม่มีประสบการณ์เลยไม่เก่งเลยนะครับ สามารถมีรายได้ได้จริงนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เข้ามาทำกับกับพวกผมเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะจะเน้นเรื่องกตัญญูนะครับ
อืม
เน้นเรื่องการตอบแทนพระคุณพ่อแม่แบบนี้นะครับ เราก็เลยแบบว่าอยู่กันเป็นครอบครัว
อืมค่ะ
นะครับที่นี่ก็จะแบบว่าจะคุยกันทุกวันว่าแบบว่าคือมันมากกว่าธุรกิจ แต่มันคือครอบครัวนะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมสนใจสามารถที่จะติดต่อได้ทางไหนคะ
ก็ทาง Facebook นะคะ เอ่อ โยก้า ภัทรกรวรกิจนะคะ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์แปดแปด แปดแปดสี่สาม ค่ะอีกเบอร์หนึ่งนะคะก็
เยอะ
ศูนย์แปดแปด แปดแปดเจ็ด ห้าห้าห้าหนึ่ง ค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของธุรกิจต่างๆ หรือว่าอาชีพต่างๆนั้นค่ะ อย่างที่เราได้ฟังกับทั้งพี่ลินและพี่หยกนะคะ ทุกอย่างมันต้องใช้ความอดทนค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ใจ ถ้าเราคิดว่ามันทำได้ จอยพูดเสมอว่าถ้าเกิดใจคิดว่ามันทำได้ มันจะทำได้ ทุกอย่างมัน <laughs> ถ้าเกิดเรามีความฝัน เราต้องไปถึงฝันนั้นใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ลินและก็พี่หยกมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ กับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะ ทุกความฝันเป็นจริงได้ค่ะ อยู่ที่ใจบอกแล้วนะคะ ถ้าคิดว่าทำได้มันจะทำได้ค่ะ สะกดจิตตัวเองไว้ <laughs> กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ เวลาบ่ายโมงยี่สิบห้านาทีทางททบห้าแห่งนี้สำหรับวันนี้จอยพี่ลินพี่หยกนะคะ ลาไปแล้วค่ะ ให้กำลังใจทุกความฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้องขอขอบคุณสินเชื่อประชาชนสุขใจจากธนาคารออมสิน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ร้านอิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดของขวัญ